ครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับกับผมภาคภูมิรุจิขจรเดชครับกรรมาธิการครับขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานสภาครับต่อกรณีที่มีท่านสมาชิกกรุณาแปรยติที่เพิ่มความในมาตรา 22 เป็นอนุมาตรา 7 นะครับ ความในมาตรา 22 นั้นเป็นการกำหนดโครงสร้างที่เป็นองค์ประกอบของสภา ของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับซึ่งหากเราดูไปทั้ง 6 อนุมาตราจะเห็นได้ว่าโครงสร้างทั้งหมดก็คือผู้ที่มีตำแหน่งแห่งที่อยู่ในมหาวิทยาลัยโดยแท้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวประธานสภาบุคลากรหรือประธานกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยนะครับสำหรับกรณีของประธานสภานักศึกษาและนายกองค์กรนักศึกษามหาวิทยาลัยนั้น ท่านไม่มีตำแหน่งที่ว่าอยู่ในหรือมีการกำหนดองค์กรที่ว่าอยู่ในตัวพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับแล้วนอกจากนี้ท่านยังมีฐานะเป็นผู้รับบริการการรับเอาโมเดลของต่างประเทศมาใช้ก็อาจจะต้องคำนวณต้องมาพิจารณาให้ลึกซึ้งนะครับโดยว่า องค์กรเหล่านั้นมีหน้าที่คล้ายคลึงกันหรือไม่ต้องกราบเรียนว่าเนื่องจากสภานั้นมีอำนาจหน้าที่ ไม่ใช่แค่เพียงในการกำหนดนโยบายแต่มีเรื่องของการแต่งตั้งถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทั้งที่เป็นคณาจารย์ที่เป็นผู้สอนของผู้เรียนนั่นเองหากให้ผู้เรียนที่เป็นผู้รับบริการมามีอำนาจในการแต่งตั้งถอดถอนครูบาอาจารย์ของตัวเองนั้นก็อาจจะมีการขัดกันของผลประโยชน์เกิดขึ้นนะครับในมหาวิทยาลัยแล้วก็ ทั้งหมดนะครับต้องขออนุญาตกลับเรียนว่าก็ยังคงอยู่ภายใต้ร่างมาตรา 8 อนุมาตรา 5 ที่ว่าไม่ว่าอย่างไรก็ดีครับสภามหาวิทยาลัยที่จัดตั้งขึ้นการบริหารจัดการของเขาจะต้องคำนึงโดยมีการ ยึดถือหลักการความมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้เสียทุกกลุ่มอย่างเหมาะสมครับ หากเขาคงไม่สามารถละเลยความประสงค์ของผู้เรียนซึ่งเป็นผู้รับบริการของเขาได้ครับขอบพระคุณครับ